เวลาหนึ่งทุ่มตรงวันนี้นะครับทัพนักเตะทีมชาติไทยจะลงสนามทำศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง นัดที่สามของกลุ่ม F นะครับออกไปเยือนเวียดนามที่สนามมีดิ่งสเตเดียมกรุงฮานอยซึ่งแน่นอนว่าชัยชนะเท่านั้นนะครับที่นักเตะทีมชาติไทยต้องการเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ สถานการณ์กลุ่ม F หลังเตะทีมละสามนัดปรากฏว่าทีมชาติไทยรั้งอันดับหนึ่งของสายมีเจ็ดคะแนนอันดับสองอิรักมีห้าคะแนนอันดับสามเวียดนามมีสี่คะแนนและไต้หวันอันดับสี่ไม่มีคะแนนซึ่งนัดแรกที่พบกันปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของปกเกล้าอนันต์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ความพร้อมของช้างศึกไม่มีปัญหาสำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในการจัดทัพเนื่องจากนักเตะตัวหลักสภาพร่างกายสมบูรณ์โดยในรายของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินจะลงสนามทำเกมแดนกลางโดยมีธีรศิลป์แดงดาล่าตาข่ายซึ่งซิโก้เปิดเผยว่าแม้เกมนี้จะต้องมาเยือนภายใต้กองเชียร์เวียดนามร่วม สี่หมื่น คนแต่เป้าหมายของไทยยังอยู่ที่การเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น
ครับก็มาดูพื้นสนามมาดูเช็คสนามนะครับก็ตามกฎนะครับเราก็ได้คุ้นเคยบ้างนะครับแต่ก็โดยทั่วไปแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็อากาศเย็นๆหน่อยนะฮะเพราะจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับก็น่าจะสนุกในเกมพรุ่งนี้นะครับผมครับ
การซ้อมวันนี้ต้องเน้นอะไรเป็นหลักไหมครับ
ก็คงไม่ได้เน้นอะไรนะครับเดี๋ยวขอขึ้นเกมสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะรู้พื้นที่นะในในสนามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คิดว่าทุกคนก็มีขวัญกำลังใจที่ดีนะเห็นน้องๆหน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ คือแน่นอนนะครับเก้าสิบนาทีนะครับเราก็ต้องรัดกุมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับก็ต้องเหนียวแน่นนะครับฉะนั้นเราเราเป้าหมายพวกเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการสามแต้มใช่ไหมฮะฉะนั้นก็พยายามให้เขาเรียกว่าไซโคหน่อยนะครับว่าเรา ถ้าจะเป็นเจ้าอาเซียนจริงเนี่ยเราต้องสามารถเล่นได้ทั้งในบ้านตัวเองและนอกบ้านด้วยนะครับนะ
สำหรับ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์แบ็คขวาทริสตองโดแบ็คซ้ายธีรทรบุญมาทันคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟธนบูลเกษารัตน์กับกรวิทย์นามวิเศษ ขณะที่แดนกลางประกอบไปด้วยสารัชอยู่เย็นปกเกล้าอนันต์และชนาธิปสงกระสินริมเส้นฝั่งขวามงคลทศไกรริมเส้นฝั่งซ้ายเกิกฤทธิ์ทวีการและกองหน้าตัวเป้าธีรศิลป์แดงดา สำหรับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันนับเฉพาะเกมที่ฟีฟ่าให้การรับรองปรากฏว่าเจอกัน ยี่สิบ ครั้งทีมชาติไทยเอาชนะได้ถึง สิบสาม ครั้งเวียดนามชนะ สาม ครั้งเสมอกัน สี่ ครั้งโดยไทยยิงได้ สามสิบแปด ประตูเสียเพียงแค่ สิบเจ็ด ประตูเท่านั้น แม้ทีมชาติไทยจะมีความพร้อมนะครับแต่เกมวันพรุ่งนี้จะต้องเล่นต่อหน้าแฟนบอลเวียดนามถึง สี่หมื่น คนเพราะฉะนั้นกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยถือว่ามีผลเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเวลาหนึ่งทุ่มตรงวันนี้มาร่วมให้กำลังใจนักเตะไทยพร้อมกันครับวันชัยไกรสอนจิตถ่ายภาพธรรมวัฒน์เอกฉัตรรายงาน